ค่าส่วนกลางไม่จ่ายจะขายบ้านได้ไหม สวัสดีครับผมเบนซ์เชกชนกนะครับวันนี้ก็ตามนี้เลยครับผม เกี่ยวกับค่าส่วนกลางนะครับว่าอ้าวถ้าเราซื้อบ้านแล้วเจ้าของบ้านไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางอ่ะมันจะไปโอนได้ไหมนะครับเราจะมาพูดถึงค่าส่วนกลางกันก่อนนะครับจริงๆแล้วค่าส่วนกลางเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นโครงการจัดสรรนะครับไม่ว่าเป็นคอนโดทาวน์เฮาส์บ้านหรืออะไรต่างๆนานาพอเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วจะมีค่าส่วนกลางนะครับก็จะมีนิติบุคคลเป็นคอยเป็นคนคอยเก็บค่าส่วนกลางเนาะ ในสมัยก่อนเนี่ยครับจะมีปัญหาเรื่องนี้บ่อยมากๆแล้วก็ออกเป็นข่าวในทีวีอะไรเยอะแยะเลยเช่นขายบ้านแล้วค่าส่วนกลางไม่ยอมจ่ายแล้วค่าส่วนกลางอ่ะมันไม่ใช่น้อยๆครับบางหมู่บ้านอ่ะปีนึงอ่ะไม่กี่พันบาทก็มีนะครับหมู่บ้านเก่าๆแต่เขาไม่จ่ายมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแล้วหมู่บ้านปัจจุบันเนี่ยค่าส่วนกลางก็สูงขึ้นเพราะว่าส่วนกลางที่ดีขึ้นสโมสรคลับเฮาส์อะไรที่ใหญ่ขึ้นนะครับปีหนึ่งหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นก็มีนะครับต่อปีถ้าไม่จ่าย สมมติว่าค่าส่วนกลางสามปี สามหมื่นตกเก้าหมื่นเลยนะครับการที่เราซื้อซื้อบ้านไปแล้วก็โดยไม่ได้เช็คเนี่ยปรากฏว่าอ้าวแจ็คพอตแตกเลยคนที่รับบ้านมาโอนบ้านเสร็จเรียบร้อยเจอค่าส่วนกลางตัวนี้แหละครับปัจจุบันถามว่าค่าส่วนกลางไม่จ่ายเนี่ยยังโอนบ้านได้อยู่ไหมนะครับจากสมัยก่อนจนปัจจุบันนี้ ปรากฏว่าปัจจุบันถ้าเป็นบ้านนะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยถ้าค่าส่วนกลางไม่จ่ายยังสามารถโอนบ้านได้นะ อ่าเนี่ยก็คือ เรามันจะมีช่องโหว่อยู่นิดนึงว่ามันไม่เหมือนคอนโดนะครับอ่าคอนโดเนี่ยไม่สามารถโอนได้นะครับถ้าเกิดค่าส่วนกลางไม่จ่ายเพราะว่าคอนโดมี กฎอันนึงที่ทางกรมที่ดินต้องการก็คือใบปลอดหนี้ ใบปลอดหนี้ในที่นี้คือเวลาเราจะโอนคอนโดเนี่ยครับเราต้องไปแจ้ง ปลอดหนี้กับทางนิติบุคคลก่อนนะครับทางนิติบุคคลจะคิดทุกอย่างทุกเม็ดไม่ค่าส่วนกลางจนถึงปัจจุบันนะครับปีปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงธันวาหรือมกราเขาจะคิดจนครบนะครับว่าคุณชำระของปีนั้นๆแล้วหรือยังนะครับ อันที่สองใบปลอดหนี้ก็จะมีค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆค่าต่อค่าประกงประกันเล็กๆน้อยๆเขาจะคิดหมดทุกอย่างเลยคือห้องนั้นๆเนี่ยปลอดหนี้เรียบร้อยแล้วหนี้เป็นศูนย์บาทนะครับและจะมีเวลากำหนดด้วยนะครับในบางคอนโดเนี่ยใบปลอดหนี้ออกปุ๊บเนี่ยใช้ได้แค่เจ็ดวันเท่านั้น ออกปุ๊บต้องรีบโอนเลยอ่าบางคอนโดเนี่ยสิบห้าวันหรือบางที่ใบปลอดหนี้ใช้ได้ถึงหนึ่งเดือนนะครับแล้วแต่กฎของนิติแต่ละที่มาถึงเรื่องบ้านนะครับบ้านเนี่ยสามารถโอนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ใบปลอดหนี้นะครับแต่ทางกฎหมายก็จะมีอารมณ์อร่วยให้กับทางนิติบุคคลช่องหนึ่งก็คือบ้านไหนที่ไม่จ่ายค่าส่วนกลางสามารถโทรไปอายัดได้นะครับหมายถึงว่าโทรไปแจ้งอายัดได้ว่าเช่นบ้านเลขที่หนึ่งสองสามไม่จ่ายค่าส่วนกลางถ้ามีการโอนเมื่อไหร่ไม่สามารถโอนได้นะทางนิติบุคคลเนี่ยไปอายัดเอาไว้แล้วนะครับต้องมาชำระค่าส่วนกลางก่อนถึงจะโอนได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับหลายๆเคสเลยจะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือคนที่ซื้อบ้านมามักจะบอกว่า พี่ไม่ได้ใช้ส่วนกลางเลยซื้อมาตั้งห้าปีแล้วพี่ไม่ได้ไม่เคยอยู่บ้านแม้แต่วันเดียวเลยอขอลดหน่อยได้ไหมขอต่อรองได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเคลียร์ให้คุยกับผู้ซื้อนะครับหมายถึงว่าคนขายเนี่ยบอกคนซื้อว่าเดี๋ยวเราไปเคลียร์เดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์ค่าส่วนกลางให้นะแล้วก็ไปโอนกันก่อน เพราะว่าค่าส่วนกลางเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวเขาจะขอต่อรองหน่อยแล้วปรากฏว่าผู้ซื้อเนี่ยยอมครับผู้ซื้อยอมคือเราไปโอนกันเรียบร้อยเลย นิติบุคคลก็ไม่ได้อายัดด้วยก็ไปโอนกันเรียบร้อย ปรากฏว่าหนึ่งเดือนผ่านไปนิติบุคคลเรียกเก็บค่าส่วนกลางกับผู้ซื้อรายใหม่ อ่าคราวนี้ก็คือเกิดกรณีละ อ่าคนที่ซื้อใหม่เจ้าของใหม่ก็งงเลยแบบอ้าวทำไมยังไม่เคลียร์อีกไหนบอกว่าจะเคลียร์ให้แล้วนะครับทางเจ้าของบ้านเดิมก็บอกว่ากำลังเจรจาอยู่กำลังแบบต่อรองราคาอยู่จริงๆแล้วเคสแบบนี้นะครับอ่าถ้าเป็นค่าส่วนกลางนะผมจะไม่อารุ่มอร่วยเลยหมายถึงว่าเจ้าของบ้านเองต้องรับผิดชอบครับหน้าที่ของคุณคือเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะขายนะครับ การที่บอกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนเนี่ย ความเป็นจริงคือไม่สามารถเคลียร์ได้ ผมยกตัวอย่างเคสนี้ก็คือค่าส่วนกลางนะครับ สองหมื่น บาทต่อปีเขาค้างอยู่สามปี เบ็ดเสร็จมัน หกหมื่น กว่าบาทซึ่งก็เป็นปริมาณเงินที่เยอะครับที่แบบ อ่าอยู่ๆคนที่มาอยู่เฉยๆแล้วต้องมาเสีย หกหมื่น มันก็ไม่ใช่ไงซึ่ง อ่าเจ้าของเดิมต้องเคลียร์ก่อน อ่า หกหมื่น กว่าเนี่ยทางเจ้าของบ้านก็ไปต่อรองกับบริษัทว่าเขาไม่นี้เลยต่อรองลดหน่อยได้ไหม ห้าหมื่น ก็ได้ สี่หมื่น ก็ได้ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก็ไปขอต่อรองซ้ำผ่านไปสองสัปดาห์ผ่านไปเป็นเดือนยังต่อรองอยู่เลย เพราะว่าเจ้าของบ้านเองอ่ะเขาก็แค่มีหน้าที่ต่อรองเฉยๆอ่ะเขาไม่อยากเสียเยอะอ่ะ แต่สุดท้ายครับวันเวลาผ่านไปเดือนกว่าโครงการก็ไม่ลดครับก็ต้องเสีย หกหมื่น กว่าบาทนั้นอยู่ดีนะครับสุดท้ายกว่าเขาจะขายอ่ากว่าเขาจะยอม ยอมไปจ่ายค่าส่วนกลางนะครับทางผู้ซื้อเนี่ยแจ้งไปว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะไปแจ้งความแล้วนะ คือจากที่คุยกันดีๆจากเป็นมิตรภาพที่ดีๆกลายเป็นทะเลาะกันแล้วอะครับเนี่ยครับพอบอกว่าจะไปแจ้งความทางเนี้ยถึงจะยอมจ่าย แล้วก็เพื่อนๆครับหรือว่าใครที่กำลังจะขายบ้านนะ ค่าส่วนกลางเนี่ยไม่สามารถต่อรองได้โอกาสน้อยมากครับยกเว้นแต่โครงการที่เป็นโครงการเก่าๆดั้งเดิมแล้วค่าส่วนกลางค้างกันเป็นสิบปียี่สิบปี ฟังไม่ผิดนะครับค่าส่วนกลางค้างเป็นยี่สิบปีก็มี ผมเคยขายบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ได้อยู่นานแล้วครับลืมไปแล้วว่ามีบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำค่าส่วนกลางค้างยี่สิบปี ขายบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาเอาเงินส่วนต่างที่ได้อะคือกำไรอยู่ สองแสน กว่าบาทจ่ายค่าส่วนกลาง สองแสน กว่าบาท หมดกันพอดีเลย ในที่นี้นิติเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้โทรไปอายัดครับเพราะว่ารู้จักกับ บ้านนี้มาตั้งนานแล้วอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับแล้วก็พอว่ารุ่นลูกเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ลูกไปอยู่ที่อื่นนิติก็ไม่ได้อะไรก็ถือว่าถ้าเกิดว่ามีการขายเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยแจ้งกัน นะครับ บ้านใครที่เกิดปัญหาลักษณะนี้นะครับ เช่นบ้านคุณพ่อคุณแม่ หรือบ้านตัวเองก็ตามที่ไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางนานแล้วนะครับ นานแล้วแล้วเราจะขาย แต่บังเอิญว่าเราไม่ได้เจตนาที่จะไม่จ่ายหรอก เคสที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้คือเจตนาที่จะไม่จ่ายถูกไหมครับ มันจะมีอีกแบบนึงก็คือ ไม่ได้เจตนาที่จะไม่จ่าย แต่มันเยอะ มันเยอะมากจนเราจ่ายไม่ไหว เพราะว่าปกติเขาทยอยจ่ายใช่ไหมปีละหมื่นปีละสองหมื่นแต่เนี้ยมันยี่สิบปีมันสองแสนกว่าบาท มันเป็นเงินเยอะที่แบบอยู่ๆต้องเสียสองแสนมันก็ไม่ใช่ไงครับ มันก็มีวิธีการครับ ก็คือเราก็เจรจากับทางนิติบุคคลได้ เช่นอ่าปกติแล้วต้องชำระก่อนนะครับ เราต้องไปชำระก่อนให้เรียบร้อย นิติจะโทรไปแล้วก็ให้กรมที่ดินเนี่ยปลดล็อกให้เหมือนปลดอายัดให้นะครับ เราสามารถโอนได้ กรณีที่เราไม่มีเงินเลย ที่ผมใช้ที่หลายๆหลายครั้งที่ยังใช้ได้ผลอยู่ก็คืออ่าให้เจ้าหน้าที่นิติบุคคลเนี่ยไปที่กรมที่ดินด้วยกันนะครับ เหมือนกับให้เขาไปรับทราบว่ากระบวนการเนี่ยเรามีการขายจริงๆ แล้วก็เงินส่วนต่างที่ได้เนี่ยให้เขารับณวันนั้นเลย ให้เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่จ่าย แต่เราไม่มีเงินจริงๆ ในการจ่ายหนี้ก้อนนี้นะครับ คราวนี้ในมุมคนซื้อนะครับว่าเออเราจะรู้ได้ไงว่าหลังไหนจ่ายไม่จ่าย หรือว่าจะเช็คยังไงดีเพราะว่าดูแล้วดูโหน่ากังวลจังเลยในบ้านมือสองวิธีจริงๆแล้วไม่ยากครับ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องอย่าลืมนะครับอ่าครั้งแรกเลยคือ เวลาเราจะซื้อแล้วเราก็ถามหยอดเจ้าของบ้านแต่วันแรกๆเลยครับอ่านี้ค่าส่วนกลางไม่ทราบว่าของปีนี้เรียบร้อยหรือยัง หรือว่าถามอ้อมๆครับ ค่าส่วนกลางปีนี้จ่าย ค่าส่วนกลางหมู่บ้านนี้จ่ายยังไงครับอ่าก็ถามเหมือนกับประมาณว่าถ้าเกิดเราจะต้องจ่ายอ่ะ เราต้องจ่ายยังไงเจ้าของบ้านเขารู้อยู่แล้วถูกไหมครับอ๋อน้องสามเดือนจ่ายครั้งหนึ่งหกเดือนจ่ายครั้งหนึ่งหนึ่งปีจ่ายครั้งหนึ่ง ของปีนี้พี่จ่ายแล้วอ่าเจ้าของบ้านหลังไหนที่ส่วนใหญ่เขาจ่ายแล้วเขาจะบอกทันทีเลยครับอ๋อพี่จ่ายไปถึงเดือนธันวาละปีนี้สบายใจได้ หรือหลังไหนที่ยังไม่จ่ายเราก็สามารถถามได้ หรือเราถามไปแล้วแล้วหลังเนี้ยไม่ให้คำตอบเรา เราก็สามารถออกพอดูบ้านเสร็จปุ๊บเราไปถามนิติได้อยู่ดีครับว่าโทษครับพี่บ้านเลขที่หกสิบเก้าเนี่ยไม่ทราบว่าค้างค่าใช้จ่ายค่าส่วนกลางไหมพอดีผมดูแล้ว ผมอยากจะซื้อบ้านหลังนี้อ่าเจ้าหน้าที่นิติบุคคลเขาจะบอกอยู่แล้วครับว่าอ๋อหลังนี้ไม่มีค้างเลยหลังนี้ค้างแค่สามเดือนหรืออะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าค้างน้อยๆครับในปีนั้นๆน่ะหรือว่าปีสองปีอ่ะส่วนใหญ่แล้วเจ้าของบ้านเขาเคลียร์อยู่แล้วครับเพราะบางในบางหลังอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มาอยู่หลังนี้ไม่ได้มาอยู่บ้านนานแล้วนะครับแล้วเราอาจจะโทรเช็คเจ้าของบ้านได้ว่าพี่ครับโทษทีครับพอดีนิติบุคคลแจ้งว่าของพี่ยังค้างอยู่ ครึ่งปีหนึ่งปีสามปีใช่ไหมอ่าส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวเขาจะบอกมาเองครับอ๋อเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้อันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่จะขายบ้านนะครับเขาพร้อมอยู่แล้วเขาจะพร้อมจัดการให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยอยู่แล้ว ยกเว้นแต่ หลังไหนที่มันค้างแบบหลักสิบปีเนี่ยอันเนี้ยผมว่าก็ลอง อ่าเป็น choice หลังๆก่อนก็ได้เพราะว่าพอเป็นหลักสิบปีเนี่ย ค่าส่วนกลางมันค่อนข้างเยอะนะครับโดยสรุปนะครับถ้าเป็นคอนโดเนี่ยมันต้องมีใบปลอดหนี้นะครับอ่าค่าส่วนกลางไม่จ่ายเนี่ยโอนไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครไปโอนอะไรเรียบร้อยเนี่ยใครไปโอนคอนโดเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยส่วนบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะครับก็เช็คได้ง่ายๆอันแรกก็คือหน้าบ้านส่วนใหญ่ถ้าเป็นหมู่บ้านใหม่ๆนะครับจะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ว่าบ้านหลังนี้ชำระค่าส่วนกลางแล้วอ่าหลังไหนไม่มีก็สอบถามเจ้าของบ้านได้ว่า พี่ครับที่นี่จ่ายค่าส่วนกลางยังไงอ่าเขาจะได้บอกมาว่าเป็นอะไรอะไรยังไงครับอันที่สาม recheck อีกรอบหนึ่งอ่าเราไปถามนิติได้เลยแค่นี้ครับจบเลยคือหลังไหนที่ค้างเยอะเกินไปแล้วก็เลือกไว้ท้ายๆก็ได้ อ่าหลังไหนที่ไม่ปกติอะไรเงี้ยเราก็เลือกมาเลยว่าอ่าหลังนี้ซื้อได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อบ้านนะครับหรือว่ายังแบบเป็นมือใหม่ในอสังหาอยู่เนี่ย อ่าค่าส่วนกลางเนี่ยไม่ใช่แค่ไอ้สระว่ายน้ำสโมสรหรือว่าสวนสาธารณะนะครับแบบประมาณว่าแบบที่นี่ไม่เห็นมีสระว่ายน้ำเลยทำไมค่าส่วนกลางสูงจังเลยอย่างนี้นะครับค่าส่วนกลางเนี่ยมันรวมไปหลายๆอย่างครับค่ารปภค่าป้อมค่าอะไรเงี้ยครับบางครั้งไม่มีสระว่ายน้ำก็จริง มันมีค่าลอกถนนค่าปั๊มโครงการเวลาแบบมีน้ำขังหรือต้องอ่าผันน้ำอะไรเงี้ยทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในค่าส่วนกลางหมดเลยนะครับก็เพื่อนๆทุกคนก็จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของลูกบ้านทุกคนนะครับที่ต้องจ่ายนะครับ เพื่อให้หมู่บ้านเนี่ยมันมันแบบอ่าอุดมสมบูรณ์ในเรื่องทรัพยากรการบริหารงานนะครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับค่าส่วนกลางนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ